สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้รายการผู้พันพาเที่ยว ผมพามาเที่ยวร้าน กาแฟเบเกอรี่นะครับ ร้านนี้ดังมากผมเคยมาทานหลายครั้งแล้ว แต่วันนี้ไม่มีเวลาแวะทานเลยมาก เพียงแต่ถ่ายรูปแล้วให้เพื่อนๆดูนะครับ ชื่อร้าน Love at First Bite นะครับ คือรักแรกกัดนะครับ ร้านนี้ ขนมนะครับ แล้วก็ ของขบเคี้ยวหรือแม้แต่กระทั่งรายการอาหารอร่อยมากนะครับ ผมมาทานประจำแต่วันนี้ใช้วิธี ผ่านแบบโฉบไปโฉบมา ผมให้ดูรายการอาหารนะครับ รายการอาหารของร้านเขา นะครับ ราคาไม่แพงแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ บรรยากาศของร้านก็แต่งเป็นสวนนะครับ สไตล์ English Garden นะครับ ก็ร่มรื่นนะครับ มาเที่ยวได้นะครับ อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ อออยู่ที่เชิงสะพาน นวรัตน์นะครับ ทางจะไปสายลำพูนสายเก่านะครับ ก่อนถึงวีทีแหนมเนืองจะมีซอยนะครับ เข้าซอยมานิดเดียว ร้านอยู่ขวามือนะครับ บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ร้านจะมีคนที่มาใช้บริการค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่วันนี้เนื่องจากว่าเป็นวัน วันทำงานนะครับ ก็คนมาใช้บริการยังไม่หนาแน่น อาจจะเป็นช่วงบ่ายๆ เป็นช่วง tea time นะครับ ก็จะมีคนมาใช้บริการเยอะนะครับ ชื่อร้าน Love at First Bite นะครับ รักแรกกัดนะครับ ใครมีเวลาหรือได้ผ่านมาเชียงใหม่ นะครับ ร้านกาแฟน่ารักแบบนี้เป็นร้านอาหารด้วยนะครับ มาเที่ยวกันนะครับ มาใช้บริการนะครับ วันนี้ผมใช้วิธีปั่นเที่ยว แบบเชิงออกกำลังกายแล้วก็เชิงแนะนำสถานที่นะครับ วันนี้เลยไม่ได้ทานแต่ว่า ร้านนี้มาทานประจำ ขนมเค้กเขาอร่อยมากนะครับ นะครับชื่อร้าน Love at First Bite นะครับ เป็นถนนทางด้าน เเจริญราษฎร์ซอยหนึ่งนะครับ จะทะลุไปทางตลาดสับปะข่อยได้นะครับ บรรยากาศร้านร่มรื่นน่ารังน่าน่านั่งนะครับ เป็นแบบเขาเรียกว่าสไตล์ English Garden นะครับ มีไอศครีมนะครับ มีขนมขบเคี้ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้กหรืออาหารนะครับ เป็นจานด้วยนะครับ แล้วมาใช้บริการนะครับ สวัสดีครับ